สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของคนทั้ง 7 วันในช่วงปักแรกของเดือนสิงหาคม 2564 นี้เนาะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะในช่วง 15 วันแรกของเดือนสิงหาคมนี้ได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ระมัดระวังความใจร้อนวู่วามหรือว่าอารมณ์ของเราที่อาจจะขึ้นขึ้นลงลงไว้ด้วยนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ บางท่านในช่วงนี้อาจจะเหมือนคนที่พยายามจะไปโฟกัสในเรื่องของงานหรือว่าจริงจังกับการทำงานเป็นหลักเลยก็ได้ หรืออาจจะรู้สึกมี passion กับอะไรบางอย่าง จนทำให้เรามีความหงุดหงิดมีความหัวร้อนตลอดเวลาน่ะ ทีนี้พลังงานภาพรวมมีไพ่3เหรียญ9ดาบ The Moon แล้วก็ The Empress นะคะมีไพ่ The Empress เข้ามาตำแหน่งอดีตของคุณบางท่านในช่วงที่ผ่านมาอาจจะเหมือนคนที่มีความอ่อนหวานอ่อนโยนหรือพยายามที่จะทำตัวนุ่มนวลกับใครสักคนหนึ่งก็ได้ แต่ว่าณปัจจุบันนี้อาจจะ ความพยายามความอดทนของเรามันอาจจะขาดผึ่งไปแล้วก็ได้นะคะ จนทำให้เราต้องกลายเป็นคนที่มีความหัวร้อนใจร้อน เพราะว่าความนุ่มนวลของเรามันอาจจะไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นก็เป็นไปได้เนาะหรือไม่ในช่วงที่ผ่านมาบางท่านก็อาจจะรู้สึกตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งรู้สึกเหมือนเขาเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่เราอยากจะสานความสัมพันธ์ไกลๆกับเขา จนทำให้เราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในทิศทางที่ดีขึ้นก็ได้ ทีนี้มีไพ่ The Moon เข้ามาตำแหน่งความรู้สึกในหัวใจของคุณนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนเนาะ บางท่านที่อยู่ห่างไกลกันระยะทางอาจจะเข้ามีผลกับความสัมพันธ์ในช่วงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้อยู่ห่างไกลกันอาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกของเราที่อ่านอีกฝั่งนึงเขาไม่ออกใกล้ก็เหมือนไกลเหมือนห่างกันออกไปไกลทุกทีทุกที บางท่านในช่วงนี้อาจจะเหมือนคนที่มีความวิตกกังวลแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจระมัดระวังความคิดของเราไว้ด้วยนะคะ บางทีมันอาจจะดูฟุ้งมากจนเกินไปจนทำให้เราจับต้นชนปลายไม่ถูกหรือว่ารู้สึกหงุดหงิดตลอดเวลาเนาะทีนี้มีไพ่3เหรียญเข้ามาพร้อมกับไพ่9ดาบ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานเดียวกัน เป็นเพื่อนของเพื่อนแนะนำหรืออาจจะเป็นคนที่ทำกิจกรรมร่วมกันก็ได้ บางท่านในช่วงนี้อาจจะมีโอกาสที่หันหน้าเข้าหากันได้พูดได้คุยกัน แต่ว่าการพูดการคุยกันอาจจะยังเป็นการพูดคุยที่ยังมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างอยู่นะมันยังมีเส้นบางๆกั้นขวางความสัมพันธ์อยู่นะคะ ก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจหรือว่ามีความวิตกกังวลก็ได้เนาะ มีไพ่9ดาวที่บ่งบอกถึงภาวะเครียดเหมือนคนที่หาทางออกไม่ได้นะคะ ระมัดระวังอาการนอนไม่หลับไว้ด้วยนะ คนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงปักแรกนี้เนาะ ทีนี้ไพ่ที่สำหรับเป็นไพ่ The Fool นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความลันลาล่องลอย หลายๆความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ commit กัน หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังคาดเดาอนาคตได้ค่อนข้างยาก เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงจะไปทางไหนหวันมองคนที่เกิดวันจันทร์น่าจะมีความรู้สึกเหมือนคุณอยากที่จะเริ่มต้นสานความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งหรืออาจจะมีความรู้สึกจริงจังกับใครสักคนนึงมากๆ อาจจะอยากทำความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเปราะบางในตอนนี้ให้มีความมั่นคงแข็งแรงหรือว่าสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ มีไพ่หนึ่งไม้เท้าเข้ามาบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แต่ว่า อีกฝั่งหนึ่งของคุณเขาอาจจะเหมือนคนที่หันหลังให้กับคุณหรือเปล่าในช่วงนี้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญอะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรสุกันเนาะ เหมือนคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงแล้วก็ดูไม่ค่อยมาสนใจใยดีคุณสักเท่าไหร่นะคะก็อาจจะเป็นจุดนึงที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจก็ได้ทีนี้มีไพ่ที่สำหรับเป็นไพ่สามไม้เท้านะคะสามไม้เท้าอาจจะเป็นคนเก่าคนไกลใครสักคนที่รอคอยอยากให้กลับมาคืนดีกันบางท่านในช่วงนี้อาจจะยังเป็นช่วงเวลาของการที่เรายังรอคอยคนเก่าๆอยู่เนาะบางท่านอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในช่วงเวลานี้ด้วยแต่ว่าเราเองก็อาจจะยังไม่ได้เปิดใจมากพอที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์กับใครคนอื่นๆอย่างจริงจังขนาดนั้นก็ได้นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าในใจของเรายังยึดติดตัวเองหรือว่ายังมั่นคงกับใครบางคนที่เรายังไม่สามารถที่จะปล่อยวางได้ก็เป็นไปได้ บางความสัมพันธ์ใครสักคนนึงอาจจะเคยแต่งงานมาก่อนหรือว่าเคยมีครอบครัวมาก่อนแล้วก็ได้เนาะหรือบางท่านก็อาจจะไปเจอคนรักที่เขาอาจจะยังรอคอยคนเก่าๆหรือว่าใครบางคนที่เขายังไม่สามารถปล่อยวางได้จนทำให้เรามีความหงุดหงิดมีความไม่ได้ดึงใจอยู่นั้นก็ได้เนาะวันมองว่าความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันจันทร์ในช่วงปักแรกนี้บางท่านน่าจะยังมีความวิตกกังวลแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจนะคะสิ่งที่อยากให้ระมัดระวังเลยก็คืออารมณ์ของเราที่บางทีจะรู้สึกมี passion รุนแรงจนทำให้บางทีเราอาจจะไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่หรือว่ามีความหงุดหงิดมีความใจร้อนหัวร้อนตลอดเวลาจนอาจจะทำให้สถานการณ์หลายๆอย่างมันมีความยากลำบากมากขึ้นก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นระมัดระวังแล้วก็ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไว้ให้ดีด้วยนะคะคนที่เกิดวันจันทร์ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ และเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากที่จะติดตามคลิปความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆของคนทั้ง12ราศีก็สามารถไปตามต่อกันได้ที่ YouTube ช่อง Nineteen Tarot 19 นะจ๊ะ